เอาล่ะรอบนี้เราเล่นเป็นตัวเรจูกันบ้างนะฮะก็แนวสายวิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวไปที่ธงกลางก่อนนะครับ ทันไหมเอ่ย skill ไหมหลบหลบสิโอเค skill เห็นป่ะมันไม่โดนเพราะว่ามันมีไอเนี่ยมันมี shield อ่ะรอมาใกล้ๆรอมาใกล้ๆ อ้าวไคโด ขอเต็มๆขอเต็มๆเฮ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมพลาดป่ะวะถ้ามันโดนพิษแล้วเดี๋ยวมันหลุด โอเคต่อเลยเนี่ยข้อดีเห็นป่ะเห็นไหมว่า skill 2 cooldown โคตรไว บิ๊กมัมเหรอโอ้โห ช่วยได้เท่านี้หูยธงมันไป80แล้วอ่ะมันไม่โดนโอเคเดี๋ยวผมไปต่อเลยดีกว่ามั้ง ไปต่อมี บิ๊กมัมนี่สู้ได้นะอ่ะรอ โหพลาดอีกแล้ว คือถ้าเมื่อกี้โดนเต็มดอกอ่ะทีเดียวตายนะบิ๊กมัมอ่ะ ปึ๊บอ่ะตายบิ๊กมัมตาย ดึงธงเลย โหป่วนยาว ยาวเลย นี่อยู่โคตรยาวอ่ะโซโล โอเค ขอทีนึงตายเลยเรียบร้อยอ่ะได้ธงสักทีเฮ้ยขอเหอะบิ๊กมัม อึ๊บอ่ะ skill ให้นะครับแล้วบิ๊กมัมจะไม่โดน damage นะฮะเรียกง่ายๆว่าดึงธงฟรีเรียกว่าเป็น combo เกือบได้อยู่แล้ว ตายจนได้ที่ตายนี่เพราะติดบูนะถ้าไม่บูนี่ไม่ตายนะเห็นป่ะประเด็นคือที่ผมต้องการจะบอกอ่ะเห็นไหมอยู่ตรงกลางกี่นาที เกือบ2 นาทีป่ะ ทีเนี้ยลองถามดูดิสายวิ่งตัวไหนทำได้บ้างวะ จริงๆก็ไม่ต้องบวกก็ได้นะแต่ว่าก็จะเอาตรงกลางอะแหละ อ่ะเดี๋ยวไปต่อไคโดมาว่ะ skill มา skill ก็ skill โอเค ขอคืนบ้างได้ไหม โอเคเรียบร้อย เฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ ไปเลยไปเลย ดึงธงเลยนะครับข้อดีของเรจูสมมุติถ้าดึงได้นี่อยู่ยาวนะบอกเลยนะแต่คงไม่ได้แล้วล่ะ ว่าแล้วเชียวไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปธงด้านบนเอาก็ได้โซโลตามไม่น่าทัน โอ้โหเกตธง เดี๋ยวกันแต่ธงบนก็ได้นะ คิงมาช่วยพอดี ไม่ได้ว่ะอ่ะกดอมตะไปก่อน เอ้ยโอเค โดนดิ ไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้จะดึงธงก็ดึงไม่ได้ อ่ะก็เป็นดังนี้ละกันการเล่นคงจบเพียงเท่านี้ส่วนคะแนนก็ประมาณนี้แหละ บิ๊กมัมดึงยังไงก็ไม่ทันนะ โอเคเอามาตายอีกทีจบเกมอ้าวฆ่าบิ๊กมัมซะงั้น จบเกมคะแนนสวยๆ 7,000 สายวิ่งนะเนี่ยสายวิ่งนะเนี่ยรอบนี้เราเล่นเป็นตัวเลจูกันนะครับเดี๋ยวผมต้องคุยกันนะว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับ main หลักเท่านั้นซึ่ง sup มันไม่เหมาะดูดิมันมีแค่1 2ส่วน tag เจลมาเนี่ยณปัจจุบันยังไม่มีเห็นไหมดังนั้นก็เลยมีแค่2 tag เท่านั้นเองคือโลกใหม่กับวิ่ง มันเลยไม่เหมาะสำหรับทำ sup แต่มันเหมาะสำหรับเล่น main หลักเช่นไม่ต่างกับตัวเลลี่หนุ่ม ก็ได้นะฮะอย่างเลลี่หนุ่มนี่ก็ tag 2อันเหมือนกันนะ ถ้าถามว่าเลลี่หนุ่มกับ ตัวเนี้ย ต้องเรียกง่ายๆว่าเลลี่มันเก่งเฉพาะตอนที่เราหลบได้ถูกไหมแต่ไอเนี้ยไม่ใช่นะคุณเห็น cooldown skill 2อ่ะผมใช้ถี่ไหม เห็นไหมมันถี่มากนะแล้วแม่งป่วนแบบป่วนเลยอ่ะไม่ว่าแล้วมันยังมี combo ตอนที่เช่นสมมุติว่าบิ๊กมัมเนี่ยมันดึงธงโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครอยู่ในธงถูกว่าทีเนี้ยเราใช้ skill 2ต่องั้นหมายความว่าบิ๊กมัมดึงธงฟรีครับ ฟรีเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่โดน damage ไง เนี่ยแหละคือข้อดีของมันหลังจากบิ๊กมัมดึงได้เสร็จก็แปลงเป็นโล่แล้วอยู่ธงไปเลยอะไรเงี้ยมันเรียกว่าเหมือนเป็นคู่ combo ที่พลิกเกมได้ดีมากกว่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าสำหรับตัวเลจูเนี่ย skill หลักๆของมันทั้ง2 skill เลยนะครับซึ่งหลังจากปรับมาบอกเลยว่าเก่งโคตรๆ skill ที่2เนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นอมตะเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยผมอัพยังไม่เต็มนะ เห็นไหมผมอัพแค่ขั้น4เองเนี่ยเงินขาดอีกแค่ 3,000 ก็อัพขั้น5แล้ว และประเด็นเมื่อกี้ที่อยากให้เห็นเนี่ย cooldown อยู่40วินะครับถ้าขั้น5เนี่ย32เอาง่ายๆเกมเมื่อกี้คือใช้ทีๆเลยล่ะใช้ถี่โคตรๆแล้วก็ damage ก็จะแรงขึ้นอีกก็อย่างที่เห็นนั่นแหละว่ามันดีนะครับเป็นอมตะช่วยเพื่อนนั่นเอง ต่อมานะฮะในส่วนของ skill ที่1คือผมอยากบอกแบบนี้ครับ ในกรณีบิ๊กมัมหรือไคโดโลก็ตามสมมติถ้าอีกฝ่ายหลบแล้วพลาดแบบอยู่ใกล้ๆเราเลยอ่ะมันคล้ายๆตัวชิโนบุอะครับ มันโดนแบบดอกหนึ่งคือ400อ่ะแต่มันมีที5ดอกถ้าจำไม่ผิดนะพิษ5ดอกทีเดียวล่อไป 30,000 ได้ครับตายนะครับโซโลผมเคยเจอมาแล้วนะโซโลเลือดเต็ม 25,000 โดน skill 1แบบประชิดตัวเลยอ่ะโดนหลบแล้วใช้เลยอ่ะทีเดียวดับเลยนะครับแล้วก็ดีมันดีที่มีตายเกิดไงแต่ประเด็นคือแล้วถ้าไม่มีตายเกิดอ่ะ อย่างเช่นตัวลูฟี่อย่างเงี้ยโดนทีเดียวก็เลือดเหลือ1ใช่ป่ะ โดนพิษต่อตายอยู่ดีนั่นเองก็น่าจะชัดเจนนะครับคือฆ่าได้มี damage ถึกพอตัวนะครับและแถมยังมีอมตะอีกก็ครบครันอ่ะครบเลยเป็น4ดาวนะย้ำก่อนเป็น4ดาวที่ส่วนใหญ่ทุกคนจะมีเนาะ ทีนี้เรามาคุยในส่วนของที่มันดีเนี่ยก็คือว่าได้รับโล่ชิลคล้ายๆกับตัวซันจิทุกครั้งที่ดึงธงได้จะเพิ่ม เกจตรงนี้ด้วยดังนั้นอย่างเมื่อกี้ที่เห็นตอนเปิดเกมอ่ะผมโดนไคโดตัดเลือดก็เลยไม่โดนเห็นป่ะนี่แหละคือข้อดีนะครับคือส่วนใหญ่เจอกันครั้งแรกน่าจะใช้ skill ใส่กันอะฟรี skill เขาว่าฟรีแต่เราอะโดนนะครับอ่ะต่อมานะฮะในส่วนของ ความเร็วตรงนี้คงไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ด้วยฮะทำให้อยู่สถานะติดพิษเป็นเวลา 14 วิเมื่อเกิดคิ งั้นหมายความว่าเกิดคิเมื่อไหร่ คือติดพิษเมื่อนั้นนะครับและหลังจากที่ติดพิษผมอยากให้เห็นนะเห็นป่ะเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดพิษคุณเห็นอะไรไหมครับฟื้นฟูเลือด 5% และย่น cooldown ของ skill 2ดังนั้นเมื่อกี้ที่เล่นอ่ะผมเลยไม่ไปไหนไงผมเลยยืนบวกไปเลยเพราะว่า skill 2มันใช้ได้ทีๆ หลังจากที่เราตีคนที่เป็นพิษแล้วเนี่ยยิ่งตีเสร็จ skill 2ก็ยิ่ง cooldown ไว cooldown ไวก็เป็นอมตะต่อ นั่นแหละครับผมเลยไม่ได้ไปไหนคือมันอย่างถ้าสายวิ่งตัวอื่นเนี่ยคำแนะนำเช่นสมมุติว่าตรงกลางนัวกันเนี่ยเราไปที่อื่นเลยก็ได้แต่สำหรับเรจูเป็นเรียกว่าเป็นสายวิ่งยกเว้นละกันซึ่งมันสามารถบวกต่อได้เลยยืนบวกตรงนั้นเลยครับเพราะว่ายิ่งบวก skill 2ยิ่งมาและถ้ายิ่งมีเพื่อนมาช่วยก็ดีแต่จริงๆจะไม่ช่วยก็ได้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกแล้วกันนะถ้าใครเห็นเรจูเล่นอยู่จะไปเล่นธงอื่นเลย ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเรจูเนี่ยผมเล่นมาแล้วนะฆ่าบิ๊กมัมได้นะครับฆ่าได้เลยนะคำว่าฆ่าได้คือใช้ skill 1นะในการฆ่าบิ๊กมัมโดนดอกเดียวดับนะครับยกเว้นว่าบิ๊กมัมเช่นแบบยิง beam อยู่หรือใช้ skill 1กำลังเปลี่ยนจากโล่เป็นวิ่งอย่างเงี้ยมันเป็นอมตะถูกป่ะ ก็อยู่ที่จังหวะแหละอยู่ที่จังหวะใครได้แต่บิ๊กมัมฆ่าเราลำบากแล้วก็ถ้าบิ๊กมัมติดพิษเวลาเราตีก็เด้งเลือด งงไหมแต่ว่าเวลาเราโดนบิ๊กมัมติดไฟอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆเรจูได้เปรียบอ่ะผมมองเงี้ยตั้งแต่ผมเล่นมาหลายเกมแล้วนะเรจูได้เปรียบมากกว่าถ้าเวลาเจอบิ๊กมัมอ่ะเพราะว่าติดพิษมันตีแล้วเด้งเลือดตลอดเวลาเลยอ่ะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเรจูสำหรับเหรียญ เซตเหรียญที่ผมว่าดีที่สุดเนี่ยมันเน้นย่นที่ skill 2แต่ประเด็นคือว่า เซตนี้เน้นย่น skill 2นะครับก็คืออยู่ธงของศัตรูเป็นหลักนั่นเองอย่างเมื่อกี้ผมก็บวกธงศัตรูตลอดเห็นป่ะยิ่งถ้าอยู่เนี่ย cooldown skill 2จะย่นอยู่ที่ 30% ได้เลย ดังนั้นผมเลยบอกว่าเน้นที่ skill 2นะครับแล้วก็ต่อมาความเร็วชิงธงเพิ่มขึ้นอันนี้มันเหมาะสายวิ่งอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของดึงธงได้ก็เด้งเลือดอีก ส่วนเรจูดึงธงเลือดไม่เด้งนะครับอันนี้เรียกว่ามีเลือดเด้งขึ้นมาช่วยละกันเรจูเด้งเลือดเฉพาะตอนที่ติดพิษซึ่ง skill 2หรือ skill 1โดนเมื่อไหร่ติดพิษ 100% หลังจากนั้นตีเด้งเลือดรัวๆครับ อันนี้คือเซตเหรียญที่ดีที่สุดนะแต่ผมยังไม่ได้ทำดังนั้นเลยใส่เซตนี้เล่นทดแทนกันได้ไม่แน่น่าเกลียดนั่นเองอ่ะก็น่าจะจบสำหรับตัวเรจูต้องเรียกได้ว่าสำหรับสายสีน้ำเงินเดี๋ยวผมแบ่งเป็น3ตัวก่อนจบคลิปแล้วกันนะว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะตัวแรกให้เป็นเรจูนะครับอันนี้เพราะเล่นอยู่แล้วนะเลยเอาให้ดูไปเลยนะครับ ตัวที่2ที่ผมมองว่าดีก็คือเรลี่หนุ่ม นะและทีนี้เป็นตัวที่3นะครับคือโบอา3ตัวแล้วนะแต่ว่าเลลี่กับโบอาเนี่ยเป็นตัว legend เนาะทีนี้ตัวที่4ที่ผมมองว่าดีก็คือ ชิโนบุผิดคาดซะงั้น <laughs> มีบางคนคือคิดไม่ถึงว่าชิโนบุมาจากไหนคืออย่างนี้ฮะเนื่องจากผมเห็นชิโนบุจากคุณทอมมี่เรือ TM เล่นน่ะ ผมเลยเห็นว่าเฮ้ย ชิโนบุมันถึกนี่หว่าแล้วก็ไอ้ skill หนึ่งของชิโนบุเอาง่ายๆว่าถ้าใครพลาดมันจะเหมือนตัวเรจูเลยครับ skill หนึ่งของชิโนบุมันเรียกว่าปลาดาวกระจายอ่ะปลามีดบินอ่ะ ถ้าโดนเต็มดอกทีเดียวก็ดับนะครับบิ๊กมัมก็ดับนะครับอย่างเมื่อวานผมเจอไคโดเนี่ยผมเล่นเรจูใช่ป่ะใช้ไคโดโล่เนี่ยแหละ skill หนึ่งทีเดียวตายเกิดเลยนะรอบหนึ่งเลยอ่ะ คือไคโดสู้ไม่ได้นะครับถ้าโดนเต็มๆนั่นแหละดังนั้นผมให้เป็น4ตัวนี้สำหรับสายวิ่งแต่ถ้าถามว่าตัวไหนเป็น sup ได้บ้างไหมก็ต้องเป็นโบอาเพราะว่า sup ดีที่สุดสำหรับ4ตัวนี้ถ้าใครคิดจะปั่นก็คือตัวนี้อาจจะดี ที่สุดนะครับแต่มันไม่อาจไม่เหมือนเรจูตรงที่ว่าแบบ เวลาบวกแล้วเรจูมันยืนได้ยาวอ่ะถ้าจาก4ตัวนี้กับเลลี่หนุ่มอะนะแต่ไอเลลี่ต้องเน้นที่หลบ ใช่ไหมชิโนบุก็คือแบบกลางๆเหมือนตัวโบอานี่แหละแต่ถ้าเอาป่วนสุดอะคือโบอาครับโบอามันคือทำให้คนเป็นหินแล้วก็ไปหลอยธงเลยหรือว่าเป็นหินปุ๊บดึงธงเลยมันเป็นแนวนั้นนะครับซึ่งแต่ละตัวเล่นคนละแนวเอาที่ชอบละกันนะสไตล์ไหนก็จัดตามนั้นครับ